วันนี้เราจะมาเริ่ม test เกมอะไรกันดีน้อง
ก็เกม World WarZ World 3ครับ
เวอร์3นะฮะ นี่เราก็สมัครฟรีใช่ไหม สมัครฟรี 0 GC ฮะ ใส่ key ลงมาได้เลย อันนี้เป็นเวอร์ชัน3นะครับ นี่นะฮะ ใส่ key ใส่อีเมลครับเปิดให้เรียบร้อยครับ แล้วกด register เลยนะฮะ โอเค เซิร์ฟเราเป็นไงบ้างน้อง
ก็คือว่า ก็ดีครับ คนก็เล่นเยอะกันของก็ราคาถูกครับ
ตอนนี้ก็เพิ่มระบบเกมการ์ดเข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ โปรอย่าหวังได้เข้ามาเลยครับ
ตอนนี้มีแต่อะไรครับ มีโปรมีอะไร
มีแต่
มีแต่โปรใช่ไหม
มีแต่ professional ครับ
มาประมาณนั้นแหละ นี่ก็เป็นรูปหน้าตา ปืนนะครับ แล้วก็ราคาก็ เย้าหยวนกันไปนะฮะ1 บาทเท่ากับ100 GC ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ตกกระบอกแล้วประมาณ2 ถึง 5 บาทครับ
ประมาณนั้นครับ2 ถึง 3 บาท 4 บาท 5 บาทฮะ นี่เราก็มาดูสล็อตที่ กระสุนกันนะฮะ ก็ราคาหยวนๆกันไปนะครับ50 สตางค์นะฮะ ถึง1 บาท 50 สตางค์นะครับ ประมาณนั้น นี่ก็
ถูกมากครับ
สล็อตของอาวุธพวกมีดขวานอะไรเงี้ยต่างๆนานา ก็มีทั้งเป็นดอลลาร์แล้วก็เป็น GC นะครับ นี่ก็มาสล็อตของเครื่องแต่งกายนะฮะ มีทั้งเป็น GC แล้วก็เป็นดอลลาร์นะฮะ นี่ก็ชุดใหม่ๆเลยนะครับ ส่วนกระเป๋าเซนต้านี่นะฮะ จะทุกได้เท่าไหร่นะ
50 กิโลครับ
ประมาณ 50 กิโลครับ 48 สล็อตครับ ประมาณนั้น นี่ก็ เกมสปอร์ตนะฮะ ของ rare ก็มีขายครับ ในราคาหยวนๆกันไป อาหารก็ หยวนๆกันไปเหมือนกันนะฮะ ชิ้นละไม่กี่บาท มีทั้งดอลลาร์ และ GC นะฮะ ประมาณนั้น ส่วนช่องนี้ก็เป็นพวก ยารักษาแล้วก็ยารักษาโรคนะฮะ ในราคาที่หยวนๆกันไปใช่ไหม
ใช่ครับ บาทกว่า2 บาท
ประมาณนี้ฮะ ถูกสุดๆครับหยวนกันไปหมด นี่เราก็จะมา cast ระบบ skill อะไรเงี้ย ก็อัพได้หมดเลยนะฮะ อัพได้ทุก skill นะครับ ได้ทุก skill เลยไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้ 100% นะฮะ แล้วก็ นี้เราก็เข้าเซิร์ฟเลยแล้วกันเนาะ
ครับผม
นี่เราเข้า cast เซิร์ฟไหนดีเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันเนาะคนเยอะดี
แป๊บหนึ่งนะ
นี่ก็เป็นรูปแบบหน้าตาใหม่ของ World WarZ เลยนะฮะ V3 ครับ เป็นจุด V3 นี่แบบว่า เป็นอะไรที่แก้โปรได้เยอะเลยนะ
ใช่
ถือว่าประมาณ 90 เกือบ 100% แล้วอะตอนนี้ ถ้าโปรไม่ได้ก็ต้องปีโป้แล้วอะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ลองไม่รู้ฮะ ต้องลองเข้ามาเล่นกันก่อนถึงจะรู้
ถ้าโคเข้ามาได้ผมก็กราบตีนะครับ
<laughs> ส่วนเดฟก็จะ คอยดูเซิร์ฟต่อหลายๆคนใช่ไหม24 ชั่วโมง
ใช่ครับ
ถามไปตอบมา
ผัดเวรกันไปเรื่อย
ครับ เดฟเป็นหญิงครับ ถามได้ทุกคนเลย คนไหนหญิงก็แสดงว่าไม่น่ารักอะไรเงี้ย
ๆใช่
ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเราก็มา cast เกมกันละกัน เดี๋ยวเบิร์ดว่ามาหาพี่แล้วกันนะ
ครับผม
นี่เราก็เข้ามาในเกมแล้วฮะ ตอนนี้เราก็กำลังทำให้พวก Windows XP เล่นได้นะครับ คือว่า เอาพวกหญ้าออกนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ มันจะได้ไม่แหลกเกินไป อันนี้ก็กด Alternate นะครับ เป็นมุมมองนะฮะ ไฟฉายเราก็เซิร์ฟเราก็ยังไงนะ ปิดเปิดไฟได้ใช่ปะ
ใช่ครับที่เปิดได้ครับ
กดปุ่มอะไรนะ
กดปุ่ม X ครับ
กดปุ่ม F นะครับ ปิดเปิดไฟฉายเลยนะฮะ โอเค เบิร์ดมาพี่เลยน้อง
ครับผม ที่อยู่ส่วนไหนของโลกครับ
teleport ไปสิครับ
อ๋อ teleport ไม่ได้ครับชื่ออักษรพิเศษครับ
งั้นเราไปเนี่ยก็ได้ไป อันนี้เรามา cast ที่ไหนดีวะ ที่ไหนดีเนาะ
ล็อกกี้เลยครับ
ล็อกกี้แล้วกันเนาะไปล็อกกี้ดีกว่า อันนี้ก็เราก็จะมา cast กันที่ล็อกกี้นะฮะ มา cast กันที่ล็อกกี้กันเลย ในตัวเกมมีอะไรบ้างเรามาดูกัน เราไปโดผีดีกว่าไป ดูที่ผีมัน drop อะไรมั่ง
ไปเลยครับ
เซิร์ฟ WarZ นี่ก็ผีก็ drop ของใช่ปะ
ใช่ครับ
มีทั้งอาหารอาวุธปืนแล้วก็เงินนะครับ โดยการที่ไม่อัปเกรดผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นจะได้
คือไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่มีของใช้
ใช่ ได้ EXP ตัวละ11ใช่ปะ
11ครับ
ใช่ได้ทั้งปืนของอาวุธเราก็สามารถเก็บไปยิงคนได้อะไรเงี้ย แล้วก็ EXP เราก็สามารถเอาไปอัพ skill ได้ใช่ปะ
ได้ครับ
ใช่ประมาณนั้นแหละครับ
ยิ่ง up skill ยิ่งเทพครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้นฮะ ถ้าไม่เทพก็แล้วแต่คุณเลยครับ <laughs> อยู่ที่ฝีมือกับแก๊งเราใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เราก็มาโดดูครับ นี่ฮะ ผี drop ของทุกตัวนะครับแล้วก็พวกเงินทอง เงินก็ขั้นต่ำก็ประมาณไม่เกิน200นะฮะของในดอลลาร์ก็ไม่เกิน1,000เนาะ ประมาณนั้นนะฮะ น่าจะประมาณนั้น ส่วนผู้เล่นเราก็ตอนนี้เราก็แค่เปิดทดลองเล่นดูก่อนนะครับ ก็อาจจะมีคนเล่นพอดีพอดีไม่ถึงกับมาก เพราะว่ามันก็เป็นระบบทดลองนะฮะ ก็มีเยอะอยู่จำนวนหนึ่งนะฮะ key ฟรีสมัคร key ฟรีนะครับ0 GC ใช่ปะ
ใช่ครับ
ถ้า150ก็เป็น VIP 1นะฮะสามารถเข้าเซิร์ฟฟาร์มได้อะไรเงี้ย แล้วก็ชื่อเป็นอักษรพิเศษเนี่ยอย่างที่เห็นนี้นะฮะ ถ้า VIP 2ก็อาจจะมีสิทธิ์เยอะขึ้นมาหน่อยนะฮะ เยอะขึ้นมาเชียวแหละ นี่ฮะซอมบี้ก็ drop ของทุกตัว EXP ก็ 11% นะฮะไอ้11ไม่ใช่11
11 นาทีครับ
ใช่ใช่ นี่ก็ตะวันก็จะลงมาใช่ไหมดูดิ
ใช่ครับ
ก็จะลงแล้วฮะพรุ่งนี้ก็ เช้าแล้ว
จะลงหรือจะขึ้นครับ
ถ้าเจอผู้หญิงก็คงจะขึ้นเลยครับ
ใช่จะขึ้น
ใช่ขึ้นเชียวเลยครับ นี่ก็มีคนอยู่ในจำนวนหนึ่งนะครับ มีอะไรดีกว่า V1 บ้าง V2 บ้าง V3 เนี่ย
อ๋อ คือโปรก็ไม่มีครับ
โอ้หายหมดเลยใช่ไหม
แถม เรื่องระบบเกมก็ดีขึ้นเยอะครับ
ก็ถือว่าโอเคเลยอะประมาณนั้นแหละครับ
เราทำการอัพโลกไปเรื่อยๆครับ
ก็อัปเดตตลอดใช่ปะ
ใช่ครับไม่มีหยุดอัปเดตครับ
อัปเดตไปเลยครับจนกว่าโลกจะแตกครับไม่รู้เราจะแตกก่อนโลกหรือโลกจะแตกก่อนเรา
โลกหรือโลกจะแตกครับ
น่าจะเป็นโลกครับ <laughs> เราก็จะมาหาผียิงกันแล้วกันว่าเซิร์ฟเรามีอะไรดีบ้าง ถ้ามีคนเข้าคนออกมันก็จะขึ้นเตือนที่ห้องขวามือใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่าฮะมีเตือนตลอดนะว่าใครเข้าใครออกอะไรเงี้ย ก็เราก็สามารถสร้างแก๊งสร้างแคนได้ใช่ปะ
ครับ
แล้วก็สามารถซื้อซอสแคนได้ถ้าคนไม่พอก็ซื้อเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ใช่แล้วก็หายไปเลยใช่ไหม
หายไปเลย
<laughs> โอเค ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ โอเคนะฮะนี่ก็ แคสแลม ชื่อ ประมาณนี้ครับระบบของ World WarZ V3 นะฮะ อาจจะเพิ่มเติมมากกว่านี้ด้วยซ้ำ นะฮะดอกปืนนะฮะ EXP ได้11 EXP นะครับดอก ของกิน ต่างๆนานา โอเคนะครับขอบคุณมากครับ